หมู่ที่ 6 ตำบลสะพุง 3 นางกนกพร อนันเทพา ครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก วัดบ้านจอกทุ่งระวี 4 นายสาครหนองม่วง นายช่างไม้สี่ โรงเรียนศรีรัตนวิทยา เจ้าภาพเรียนเชิญสี่ท่านได้ให้เกียรติทอดผ้าบังสกุล เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ กราบนิมนต์ พระทองใส สุวรรณรังสี พระสุภี ธรรมทโร พระไล อภิลาโส พระประหยัดจันทศรีโร จำนวนสี่รูป เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสกุล กราบนิมนต์ครับ การแห่งกรรมนำไปในชาตินี้ หรือบางทีก็ชาติหน้ามาให้ผล อาจนานวันหลายชาติถึงบันดล ทั้งหมดผลก็ยังมี นี่คือกรรม พระยายมมองดูแล้วก็ถาม ว่ากันตามที่เจ้าเห็นเป็นไฉน เกิดแก่เจ็บทุกข์แล้วตายเป็นอย่างไร คิดไม่ได้เพราะเจ้าหลงลงอบาย หากเจ้าเห็นเป็นธรรมไม่ประมาท กลัวผิดพลาดสังเวชใจไม่ลุ่มหลง สร้างความดีมีพระธรรมนำปลดปลง เจ้าก็คงได้ไปดีมีสุขใจ ชุดที่สองนะครับ เจ้าภาพ เรียนเชิญจำนวนสี่ท่านได้ให้เกียรติทอดผ้า บังสกุลจำนวนสี่ท่าน ตามลำดับดังนี้ 1. นางแพรวบัวสอน สมาชิกสภาเทศบาลตำบลศรีรัตนะ 2. นางยุพินห่อทรัพย์ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลศรีรัตนะ 3. พ่อบูตาอุดม ตัวแทนคณะญาติจากบ้านโนนสะอาดตำบลทุ่งใหญ่ อำเภอกันทรารักษ์ 4. พ่อดีพิมพ์กันหา อดีตผู้ใหญ่บ้านทุ่งระวี หมู่ 12 ตำบลสะพุง เรียนเจ้าภาพเรียนเชิญ จำนวน4ท่านได้ให้เกียรติทอดผ้า บังสกุล เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ กราบนิมนต์ พระเสถียรธีรวโร พระพงษ์พัฒน์ พรหมจาโร พระประหยัดจันทศรีโร พระไล อภิลาโส จำนวน4รูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสกุล กราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ในโลกนี้มีใครไม่ตายบ้าง ถึงรูปร่างสวยงามสักเพียงไหน ยศสูงศักดิ์หรือมั่งมีกว่าใครๆหนีไม่ได้ก็ต้องตายวายชีวา คิดถึงตายมันช่วยคลายไม่ให้ติด ชวนให้คิดถึงความจริงสิ่งที่เห็น แม้แต่เราก็ต้องตายใจเย็นๆฝึกให้เป็น ตายก่อน ตายหลัง ก็ต้องตาย เจ้าภาพเรียนเชิญ4ท่าน ชุดต่อไปนะครับได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสกุล ตามลำดับดังนี้ ท่านที่หนึ่ง เจ้าภาพเรียนเชิญ นางทองอินขันทองผู้ใหญ่บ้านจอกหมู่2ตำบลสะพุงอำเภอศรีรัตนะ 2แม่มั่นตาอุดมตัวแทนคณะญาติ 3นายทูลโสดา อดีตผู้ช่วยบ้านจอกหมู่2ตำบลสะพุง 4นายประสิทธิ์โปรยขุนทศ ผู้ช่วยบ้านพึ่งระวีหมู่12ตำบลสะพุง เจ้าภาพเรียนเชิญ ตัวแทน4ท่าน ได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสกุล เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขออภัยนะครับเพราะว่า ท่าน ยุพินหอทรัพย์นะครับ สมาชิกใช่นะครับ กราบนิมนต์ พระทองใสสุวรรณรังสี พระสุภีธรรมทโร พระไลอภิลาโส พระประหยัดจันทศรีโร จำนวน4 รูป ได้เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสกุล กราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ เมื่อเจ้ามามีอะไร มาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน เมื่อเจ้ามามือเปล่าจะเอาอะไร เจ้าก็ไป มือเปล่าเหมือนเจ้ามา ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ นับเป็นเกียรติอย่างสูง ที่ครอบครัวตาอุดม ได้รับความเมตตากรุณา จากนายบุญเพ็งพรหมานนท์ นายกเทศมนตรีตำบลศรีรัตนะ ที่ท่านได้เสียสละเวลา เดินทางมาเป็นประธานในพิธีฌาปนกิจศพคุณแม่ปัดตาอุดม ทางเจ้าภาพลูกหลานญาติพี่น้อง ขอกราบขอบพระคุณท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ ลำดับต่อไป เรียนเชิญ นายบุญเพ็งพรหมานนท์ นายกเทศมนตรีตำบลศรีรัตนะ ประธานพิธี ทอดผ้ามหาบังสกุล และวางดอกไม้จันทร์ ในฐานะประธานฝ่ายฆราวาสเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์ พระธิการพันธ์จันทสาโร เจ้าอาวาสวัดจีเนียว พิจารณาผ้ามหาบังสกุลและวางดอกไม้จันทร์ ในฐานะประธานฝ่ายสงฆ์ กราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ เรียนเชิญผู้มีเกียรติเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ขออภัยนะครับ เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านพระนมมือ ร่วมอนุโมทนาบุญ ตั้งจิตอธิษฐาน ส่งดวงวิญญาณของคุณแม่ปัดตาอุดม สู่สุคติด้วยกันครับ ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปได้โปรดเมตตาขึ้นวางดอกไม้จันทร์ เพื่อเป็นการโปรดดวงวิญญาณของแม่ปัดตาอุดมสู่สุคติสัมปรายภพกราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ เรียนเชิญนายชลินวัฒน์มัคสัน รองนายกเทศมนตรีตำบลศรีรัตนะ ได้นำท่านผู้มีเกียรติขึ้นวางดอกไม้จันทร์ เพื่อเป็นการไว้อาลัยและส่งดวงวิญญาณของคุณแม่ปัดตาวดมสู่สุคติ สู่ภพภูมิตามที่เราท่านปรารถนาเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ คนกินสัตว์ สัตว์กินพืช ยึดชีวิต พืชมีสิทธิ์กินดินสิ้นสงสัย วัฏจักรเวียนมาน่าสนใจ ผลสุดท้ายพื้นดินก็กินคน ทางเจ้าภาพลูกหลานนะครับ กราบขอบพระคุณผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้มาร่วมส่งสการในวันนี้ และวางดอกไม้จันทร์ ความ รู้สึกความดีงามนี้จะจารึกอยู่ในครอบครัว ตาคนลูกหลานตลอดไป เจ้าภาพลูกหลานเรียนเชิญทุกท่านได้ รับถุงอาหาร ภายใต้มาตรการโควิด -19 เพื่อไปรับประทานที่บ้านนะครับ เจ้าภาพเรียนเชิญทุกท่านรับถุงอาหารที่บ้านเจ้าภาพนะครับ
ถ่ายรูปให้เบิ่งแน่เด้อ จะส่งรูปให้แน่ เดี๋ยวเอาเบอร์ ได้
สายเลือดแห่งแม่ลูกเคยถูกปิด แต่บัดนี้สายโลหิตถูกปิดกั้น ฟ้าพรากแม่จากไกลไกล ไกลนิรันดร์ ลูกเสียขวัญหลั่งน้ำตา อาวรณ์ ความทรงจำคุณความดีชีวิตหนึ่ง ลูกซาบซึ้งถ้อยคำแม่พร่ำสอน ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเหมือนดั่งพร ด้วยอาทรด้วยความรักประจักษ์ใจ กรกรุงเทพเสกสรรเปิดม่านฟ้า รับรู้จิตเจตนาส่งมาให้ ขอวิญญาณแม่ปัดแพรววิไล สถิตในทิพสถานพิมานเถิด ครับเจ้าภาพลูกหลานนะครับ ขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมส่งการและวางดอกไม้จันทร์ในวันนี้นะครับ เจ้าภาพลูกหลานเรียนเชิญรับถุงอาหารนะครับเพื่อรับประทาน อยู่ที่บ้านนะครับ เรียนเชิญครับ สำหรับกำหนดพิธีการ ใน การเก็บอัฐิของแม่ปัดนะครับ ในวันจันทร์ที่ 4นะครับ วันจันทร์ที่ 4 เวลา 16 นาฬิกานะครับ เรียนเชิญคณะญาติผู้มีเกียรติได้ทอดเก็บอัฐิของแม่ปัด เพื่อ นำไปประกอบพิธี ในการทำบุญอุทิศส่วนกุศล นะครับในวันจันทร์ที่ 4 นะครับ ในคืนวัน